สวัสดีครับผม สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ มาอยู่กับผจญภัยที่บ้านนอกเช่นเคยครับผม วันนี้พามาตีผึ้งหลวง นะฮะพอดีมีคนเจอไว้แล้วนะครับผมก็ มาดูมีสองรังนะพี่น้อง ไปเจอรังแรกอยู่เบอเริ่มเลย อยู่กับต้นใหญ่นะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยไปตีเพราะว่ามันต้องเตรียมอุปกรณ์ เนื่องจากไม่มีทอยนะครับ ผมไม่มีทอยไม่ใช่พันมืออาชีพฉะนั้นเดี๋ยวต้อง วันนี้กลับไปพรุ่งนี้ต้องทำอุปกรณ์ขึ้นต้นไม้ใหญ่นะครับ ก็มีรังหนึ่งอันนี้คือพี่เขาบอกมาเมื่อคืนนะครับ ก็มาเจอมาหาตั้งนานหาประมาณชั่วโมงกว่าครับ ว่าอยู่ตรงไหนนะครับสุดท้ายก็หาเจอนะครับ แต่ว่าพอมาดูแล้วเขาไม่อยู่แล้วครับ หายสงสัยมาเกาะพักเฉยๆแต่ว่าทำรัง ย้อยเหมือนผึ้งอยู่นานเลย <laughs> ไม่ได้เกาะเรียบๆนะพี่น้องก็หาตั้งนานสุดท้ายไม่มีครับ แต่ว่าไม่แคล้วคลาดสักทีเดียว เรามาเจอมิ้มรังหนึ่งรังเบ้อเร่อเลยครับ เดี๋ยวจะให้โอโซนเป็นคนตีนะครับผม กล้าตีเป็นวะ
แม่น
บัดอันนี้เนี่ยนะ <laughs> ไง ขนาดนี้ เดี๋ยวอันนี้ให้ เอาควันไปก่อนนะ ติดเนี่ยนะ เอาชัวร์เอาชัวร์ แป๊บนึง ไปเลยครับ ค่อยๆทิศค่อยๆ เอาควนไป ดูรังใหญ่ไหมดูข้างนอกรังใหญ่นะทุกคน ดูข้างในโอ้ใหญ่อยู่โอ้โห น้ำหวานปิดตาครับ โอ้ยเบาๆเบาๆตัดกิ่งข้างนอกนี่ออยเบิร์ก่อนเวลาเข่านะ ตัดกิ่งข้างนอกออยเบิร์ก่อน นี่ซุ่มเนี่ย ตัดออกไป เนี่ยตรงมือเนี่ยตัดออกให้เบิร์ด เวลาตีมิมเนี่ย ต้องตัด ไอ้ ที่เป็น อุปสรรคออกให้เบิร์ด เคลียร์ทางก่อนเอิ้นเคลียร์ทางเปิดทางนั่นละ จะเฝ้าอันเข้าไป ลงคนจนกว่าไอ้มีมันจะขึ้นมากระเทิงก่อนจะค่อยตัด
ปิดตาเพียบเลย
โอเคไป ค่อยๆไป สนมสนม ผมมามุดดูนะก็เจอครับทางนี้ฮะ ช่วงนี้ก็ โอ้ยยุงกัดแก้มน้ำดีมั่งไม่ดีมั่งแล้วแต่ครับถ้าเกิดปิดตาก็จะพอมีน้ำอยู่ ปึ๊บ ไม่ถึงตอดครับ ไอ้ โอ้โหน้ำหวานเต็มเลยครับ โอ้ สวนอ่ะ เฮ็ดจั่งใดทีนี้
เคลียร์
เคลียร์ เคลียร์หรือสลัด
สลัดเลย
อ่ะ เอาไว้สลัดเอง กล้าบ่ล่ะ
กล้า
อ่ะ กล้าครับ สลัดแห้งๆ แล้วก็ออกมา เออ อ่ะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะฮะ เอาใบไม้ปัดเอานะครับ บ่ต้องเป่านะ ห้ามเป่าเด้อ เอาใบไม้ปัดเอา นั่นแหละ อีกข้างหนึ่ง เออ ไอ้นี่ เดี๋ยวถ่ายรูปก่อน เอาขึ้นมาโชว์หน้านะ <laughs> ปิดหน้าเจ้าของครับโบด เออ อันนี้ เป็นจั่งใด ตื่นเต้นวะ
ตื่นครับ
ตื่น <laughs> ตื่นเต้นจั่งใด ย้านถืกตอดบ่ล่ะ
ย้านครับ
เออ แล้วเป็นหยังคือบ่ถืกตอด คนมันหลาย
แม่น
เวลาเข้าไปต้องตัดข้างนอกออกให้กว้างก่อน แล้วจั่งค่อยๆเข้าไป บ่ อย่าไปปุ๊บปั๊บเข้าไปเลย มันอันตราย เวลาตัดหางออกมาเดี๋ยวมันจะขูดกิ่ง อ่ะ โอเคครับผม เดี๋ยวขี่ไปเรื่อยๆ เผื่อเจออีกรังหนึ่งครับ ไปครับ วืดแล้ว ฮะ ดับ เอาไว้กับพื้นแล้วกระทืบเลย
โอเค
เออ เออ นั่นแหละ
ว้าย
กระทืบเบาๆ เออ นั่นแหละ กระทืบให้ดินนี่เลย อย่าให้มันมีนี่ โอเค นี่ รังมันอยู่ตรงนี้พี่น้อง เนี่ย ตรงง่ามนี่ ที่ในรูปภาพนะครับ ผมก็ขี่หาตั้งนาน ผมก็เป็นคนเขมรนะพี่น้อง ไม่ใช่คนลาวโดยกำเนิด เขาบอกอยู่ตรงเถียงนา ไอ้ผมก็นึกว่าไอ้ตรงแบบ ตรงนา เออ แปลงนา อ๋อ ที่ไหนได้เขาเรียกว่ากระท่อมนะครับ มันเป็นกระท่อม เถียงนาแปลว่ากระท่อม นึกได้ว่าผมดูช่องนึงเขาเขียนว่าเถียงนาวิดีโอ ผมนึก เอ้ย ใช่กระท่อมหรือเปล่าวะ ไอ้ตรงนี้หรือเปล่า โอ้ ผมมาดูใช่เลยครับ ต้นนี้เลยครับ เหมือนในรูปเป๊ะ แต่ว่าผึ้งไม่อยู่แล้วครับ แต่ก็ไปเจอรังเก่าอีกรังหนึ่ง โอ้โห หัวน้ำหวานใหญ่มาก แต่ย้ายไปแล้วครับ โคตรเสียดายเลยพี่น้อง อ่ะ โอเค แค่นี้ก่อนครับ เผื่อไปเจออีกครับ แต่ว่าพรุ่งนี้มีผึ้งหลวงให้ตีแน่นอนนะฮะ อีกรังหนึ่ง รังนั้นอยู่ชัวร์แน่นอน ไปดูมาแล้วนะครับ ไป